อยากออกเกมแล้วเข้าใหม่
คนไม่ขังคุ้มเลย อ้าว
แบบเมาส์ทุเรศมากตอนเนี้ยวิ
อุ้ยอะไรเงี้ย
อะไรอะ อะไร damage your farm มันมึง
ไม่รู้อ่ะอ่าของกูอยู่ครบนี่หว่าอะไรวะ
ของกูอยู่ครบ
อ้าว ผีหลอก
หลอกลวงกันได้ น้ำมันต้องหมดก่อนแน่เลย อ้าเออ ไข่มันลดน้ำโอ้โหแล้วหินมันงอก
หินงอกหินย้อย
มีบอลอะ หินมันเพิ่มพูน นี่อุตส่าห์วางทางไม้ไว้แล้วมันยัง กวนกันได้เลย
หินงอกอัดไม้เลยอ่ะ
ตื้อตื้อตื้อใช่
มันเอาเรื่องยังวะ
ไม่ไหวแล้วต้องทุบทิ้ง
เพิ่มหินน่ะเหรอ
ทุบหน้า
เอ้ย ไม่ดุยังอะ
ชงมาขนาดนี้ต้องทุบแล้วแหละ
ทุบหินน่ะเหรอ
ทุบคอม
<laughs>
เหนื่อยใจ
เหนื่อยทุบอะล่ะ
เหนื่อยกับมือเนี่ย
อ้าว
ไปหาอะไรมาปลูกเพิ่มเลย ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
พูดเสี่ยงการลงทุน
อะไรเสี่ยงอะไร
<laughs> เฮ้ย
เออ
ไปโทรพาก่อน
เอ้ยเดี๋ยวมันเปิดเหมืองวันไหนนะ
สักวันหนึ่งอะกูอะ เอ้ยเขียวเสวย
เฮ้ยไปดูบ้านกูมาดูบ้านกู
เอ้ย
ตื้อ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 เขียวสวายจะมาโชว์บ้านเลย
ทำไมทางมันต้องยึกยักเลยวะ
<laughs> ขี้เกียจละ
เอ้ยมีรั้วด้วย
แน่นอนแล้วดูประตูใหญ่ อ้าว
กูจะ
<laughs> อ้าว
ช่วยวิ่งชนรั้วตายเลยว่าแต่ว่า
มึง โอ้
เอ้ย
ทำไมบ้านเดี๋ยวกูไปพังสวนมัน
เอ้ยไม่เอา
เมียว
เอ้ยคุณปู่ทำไมคุณปู่เหลือแต่กระดาษอะ เอ้ยอันนี้ปลาเก็บไปทำบันเดิลเหรอ
ใช่แต่ว่า
ไปตกปลากันดีกว่า
มันต่อมันตกหน้าบ้านเลยป่ะ
ฮะไอ้พูดเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันมีอะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
ตรงนี้ข้างในเนี่ย
มันมีที่ขุดติดส่วนตัวเว้ย
มันขุดโอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ย น่าค้นหามันยิ่งนัก เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย ไม่มีนั่นด้วยเดี๋ยวเอามาด้วยปะ
ไม่มีอะ
เดี๋ยวไปเอามาขุดดูดิเผื่ออาจจะมีฟอสซิล กูเชื่อมั่น
มันจะมีแต่มันต้องมีหนอนไม่ใช่เหรอ
ไม่ในดินแบบนี้มีทุกอัน
เหรอ
เออมันอยู่ในทุกดินนั่นแหละแต่แค่ในหนอนมีโอกาสเจอมากกว่าไง
ว้าว
ขี้เกียจละไปเลย
อ้าว เพื่ออะไร
ดื้อดื้อ เมื่อไหร่จะเจอลีเดี๋ยวเอาอ่ะเขาชื่ออะไรนะอ่านยาก
บรีซิน
เลนส์ สรุปชื่ออะไรกันแน่วะ
เลอาเปล่า
ลีอา
อ่าใช่ลีอาละ
ใครมันตัดต้นไม้หมดเลยวะเนี่ย
ตรงไหน
ในป่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ว่าไม่ใช่ใครอื่นหรอก
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมจริงหรือเปล่า
จริง
น้ำดอกแรก
มาให้ตกอะไรเอ่ย บิงมีครับมันให้กูหาปลาคาร์ฟอะแล้วปลาคาร์ฟมันอยู่ตรงไหนอะ
ก็คือมันหาไม่ได้มันต้องคราฟก่อน
ไอ้ยา
อ่ะจีเนียส
ไม่น่าเลย
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าพลาด
ไม่น่าเล่นนะ
ไอ้ spring onion เนี่ยเขาใช้ไหมใน bundle
เออไม่รู้อะ
ไม่ใช้นี่หว่า
ไม่รู้อะ
เมื่อไหร่ bundle จะมา
ยังไม่ได้หาใครอีก ไอเด็กดอกนี่
ไอเด็กดอก โหดร้ายว่ะ โอ้โหสาหร่ายก็ สาหร่าย ก็แก่น้อย
ซาลาย
อุ้ย
พี่ต๊อบอะเนี่ย
พี่ต๊อบไม่ได้จ่ายอุ้ยเจอแล้ว
เจอสาลายละ
สวัสดีจ้ายินดีที่ได้รู้จักเฮ้ยน่ารักสุดๆเออ You pick a good time to move here. The spring is lovely. แน่นอนครับสปริงเนี่ยผมโคตรชอบเอาใจไว้ก่อนผมเพิ่งเก็บดอกไม้ตามทางมาให้ อืม it's really nice gift thank you น่าจะไม่ได้ชอบมากเลย ดูสภาพ
ไว้เล่นนาย
โอ้คุยไม่ได้แล้ว อ๋อแค่ like นะฮะ like gift นี่ไงมันขึ้นแล้ว แดนดีไลออนเขาชอบเขาชอบ
เขาไม่ชอบ แต่ไม่ได้ชอบมากไง
ใช่แค่ชอบ ก็เหมือนเราแค่ชอบไม่ได้รัก
What the fuck
เฮ้ยแจ๊สชวนชื่น สวัสดีครับหนึ่งสองสามโอ้โนฉันพลาดอีกแล้ว พูดทำไมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรนะ
ตกปลา
ตกใจเดี๋ยวกู อย่านะไม่เอาสาลายเขียวแล้วนะ ตึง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 
บริจาคไปแล้วใช่ปะ
ฮะ
อ๋อนี่ไงบริจาคนี่คือไอ้นี่กัน
โอ้ย นิวเปเปอร์พง
ทำไมคุยถังขยะไม่เจออะไรเลย
ต้องเจอลุงตู่อยู่ในนั้นแหละเชื่อมัน
เอ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว เลียมันชื่ออะไรนะกูลืม
เลีย
เลียอาเลยเหรอ วิมาซักผ้าเดี๋ยวเดี๋ยวซักผ้าลอยฟ้าเลย
มันอยู่ไหนอ่ะจะไปคุย
ต้องใช้ Google อีกแล้ว skill ภาษาอังกฤษนี่แย่มาก
ไอโจเจอ
ตั้งแต่ลิ้นพวกมึงเลย น่าตัดลิ้นมาก เขียนผิดด้วย ลีอา
Leah.
โอ้เลียวเลีย
เลี้ยว
เลียมันก็เรียกลูกโลกเลียไม่ให้เลียกู
เอาถ้างั้นคุยกูไม่เสร็จ
ไม่ต้องเสร็จ นี่แหละ หอมจริง
ใช่แหละเพราะมันอยู่ฝั่งเดียว
ๆฟังเลยวะ โอ้โหกินไปเมื่อกี้
is lock
มันอยู่ตรงนี้ท่าน้ำเนี่ย
ดูแล้วเดินเล่นอยู่
แม่นางเขาซักผ้าอยู่
อ่าเจออีกสองคน ย้าย
แย่เลยกูได้แต่ small bad วะเนี่ย เอาลีอาเดินหนีเลย
ปลาพระอาทิตย์
ปลาอะไรวะ มูนฟิช แน่นอน
พระอาทิตย์เที่ยเลยมูน
ลีอาไปไหนอ่ะ ลีอาจ๋าอุ้ยหายแล้วขวางทางอ่าเดินเดิน อุ้ยเอามานั่งโอ้โหมายืนด้วยกันด้วยโอ้สองเราความรักชั้นใดไม่ขาด
อะไรวะ
แต่ขยะโอ้
ให้ของขวัญลีอาเลย
ก็แย่แล้วกูให้ไปแล้ว
เอาให้ไปแล้วด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้แชท ใครจะไปให้ของอย่างนั้นนะผู้หญิงเล่าปะโถเอ้ยไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยนายนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแถบเยอะๆก่อนอุ้ยเดินหนีเลยงาเลียจะไปไหนเออ เปิดกล่องเปิดกล่องพลิกล็อก เรียบร้อย ต้องได้ของล้ำค่าแน่นอนของล้ำค่านั้นไม่คืออะไรกันเลย อุ้ย อย่าดื้อดิเอ้ยได้แล้วเว้ย อืมฐาน ขอบคุณมากเลียไปไหนแล้ววะ เลียอย่าหายไปในป่าอย่างนี้สิ กูกลัวนะเนี่ย เลีย โน กูอยู่อยู่นี่ โอ้เลียชอบเที่ยวป่าคนเดียวเลียทำไมมาเดินคนเดียวอย่างเงี้ย เลีย
เล่นด้วยกันเหรอ
แน่นอน
เล่นได้แล้วเหรอ
มันได้อยู่แล้ว
ได้แล้ว
เอาขายมาของกัน
ของมาขาย
ของมาขาย
อ๋อ
แพ้
อ๋อ อ๋อนารูโฮโต
แพ้
กลับบ้านมานอนเลยครับ
เออแป๊บหนึ่งดี
ช้า
เอาไปนอนได้แล้ว
ไปนอนได้แล้วไปเย็นแล้ว
เออไปเนี่ยห้าทุ่มแล้ว
ห้าทุ่มอะไรล่ะ
ไม่ในชีวิตจริงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เราอะ
ห้าทุ่มแล้วเหรอวะทำไมมันสว่างจังวะ
ใช่ปะ ใช่ไหม ห้าทุ่มของเมื่อวาน
จะหลอกก็เนียนๆหน่อยเด้
เอ้ยไม่มีใครเห็นหรอกเอ้ยเขียวสว่างแล้วจะนอนแล้วเนี่ยก้าวกลับมา
นอนแล้ว
เออข้าว
อ๋อ
นอน
มึงอะนอน
มานอนด้วยกันเลยเหรอ่ะ
ไม่ใช่คนละบ้าน
มันก็นอนได้แหละแต่กูไม่อยากนอน
You and my friends would hang out on the weekend.